สวัสดีค่ะ FC วันนี้เด็กๆครับสามตัวได้กินอาหารปลาทูน่าในน้ำแร่ที่แม่ได้เอามาให้เด็กๆกินนะคะ ส่วนตัวนี้น้องเปิดกับน้องมาเลย กินยังไม่อิ่มเลย แต่อันนั้นคือน้องดำกับน้องปีสองกินอิ่มแล้ว น้องปีสองเขาจ้องนกอยู่นะคะ เนี่ยมองนกอยู่เลย วันนี้สงสัยจะจับนกกินอิ่มแน่นอนเลยเนี่ย น้องดำ น้องดำแม่แมน แม่แมนแล้วพี่หนูสองตัวหายไปไหนอ่ะ น้องปีหนึ่งอยู่ไหนลูก น้องปีหนึ่งไปอยู่ไหนอ่ะ แม่แมง อันนี้ก็น้องปีสองนะคะ กินเสร็จก็เก่งตัวเนี่ย มองหานก น้องเขามองหานก น้องปีสอง เงี้ยวเงี้ยว นั่งหันหลังไม่หันหน้ามาเลย หาน้องปีสองนะ เก่งตัวอยู่นะคะ เดินไปละ